สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ อยู่ด้วยกันในวันศุกร์สิ้นเดือนมีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแสดงหนุ่มวินเมธวินด้วยนะคะ ที่ได้เข้ารับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากเลยนะคะ ถึงขั้นทำเซอร์ไพรส์ปิดสนามกีฬาให้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพระเอกวินเมธวินนะคะ ที่วันนี้ได้เข้ารับปริญญาตรีจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หลักสูตรนานาชาติค่ะ ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ งานนี้บัณฑิตป้ายแดงก็บอกเลยค่ะว่าดีใจมากๆ ที่คว้าปริญญาตรีได้สำเร็จ ยอมรับเลยนะคะว่าเหนื่อยเพราะว่าระหว่างเรียนเนี่ยก็ต้องทำงานไปด้วย แต่ก็ผ่านมาได้ค่ะ และถึงจะจบไม่ตรงสาย แต่ก็มองว่านำมาต่อยอดธุรกิจที่บ้านได้นะคะ ส่วนป.โทก็ยังอยากเรียนต่ออยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาเลย พร้อมกับทวงของขวัญรับปริญญาจากหนุ่มไบรท์วชิรวิทย์ด้วยนะคะ ที่ปลื้มสุดๆก็คือแฟนๆเนี่ยจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้ ด้วยการปิดสนามกีฬาเพื่อร่วมแสดงความยินดีค่ะ
ตอนที่เรียนก็คือเรียนยากมาก เรียนมากยากมากครับ กว่าจะจบได้ก็คือเหนื่อยมากวันนี้ก็ดีใจที่จบแล้วครับ คนนี้ก็รออยู่เหมือนกันนะครับ ฝากไปถึงเขาด้วยนะครับ ว่าจะให้อะไรผมดีครับผม <laughs> อยากได้รถคันใหม่สักคันหนึ่งครับผม <laughs> ของชิ้นใหญ่แล้วล้อเล่นล้อเล่นนะครับคือจริง ๆ ก็ไม่ต้องให้อะไรก็ได้ครับ แค่แบบว่าหาเวลามาทานข้าวด้วยกันมาฉลองด้วยกันก็พอแล้วครับ ยิ่งใหญ่มากเลยพอดีเมื่อเช้าก็นั่งแอบดูใน Twitter ดูรูปอะไรครับ ก็เห็นโหตื่นเต้นเลยจากตอนแรกยังรู้สึกว่าโอเค คงเป็นงานแบบเล็ก ๆ อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแล้วแบบโห ยิ่งใหญ่ตื่นเต้นตื่นเต้นครับอยากเจอแล้วครับ